สวัสดีครับพี่น้องพ้องเพื่อนนะครับในวงการพระเครื่อง วันนี้ผมเอกเมืองสยามนะครับพาพี่น้องมา ที่บขส.อำเภอเพ็ญนะครับ วันนี้ก็ นะพี่น้องพ้องเพื่อนแผงจรยุทธ์เยอะมากนะครับนะ นี่ครับน้องอ้วนพลพิสัยแล้วก็น้องตาหวานนะครับพลพิสัยมาด้วยวันนี้นะครับ เยอะนะครับวันนี้แผงเยอะมากนี่ครับ นี่ครับพี่น้องทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับที่บขส.อำเภอเพ็ญนะ นี่ครับ พาเดินดูเดินชมนะในวงการพระเครื่อง นี่ครับ ของหลุดของหลงเยอะมากๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะก็เรียนเชิญได้ทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับที่บขส.อำเภอเพ็ญ โอ้วันนี้พ่อค้าระดับบนห้างก็ลงมาด้วยนะครับน้องเยลนะนี่นะนี่ครับ บอกเลยสายผงสายผงนะครับไม่ต้องห่วงนะซุ้มกอสมเด็จหลักล้านอยู่ที่นี่หมดแล้ว นี่ ขายมาแล้วองค์หนึ่งเท่าไหร่นะ ล่าสุด 80,000โอ้โหสมเด็จนี่ครับ ไม่ควรพลาดนะครับน้องเยลบขส.อำเภอเพ็ญ ล่าสุดขายมาแล้ว 80,000นะแต่ซื้อไปเท่าไหร่120,000 <laughs> นี่ครับนะโอ้โห อันนี้สายพระใสเอ้าเพิ่นก็โทรถามไออยู่เนี่ย คือเบาจากโต พี่อาทิตย์ <laughs> พี่โทษน้ำก็ไออยู่สันว่าจิมมี่บอกเพิ่นว่า สวัสดีครับผู้ช่วยครับนี่ผู้ช่วยนะผู้ช่วยท่านดูแลนะดูแลความสงบที่นี่นะ ใครซื้อถูกซื้อแพงนะต่อรองได้ผู้ช่วยเป็นสักขีพยานนะครับที่บขส.อำเภอเพ็ญ <laughs> ก็สถานที่จอดรถนะครับพี่น้องสะดวกสบายนะครับอาหารการกินสมบูรณ์นะที่บขส.อำเภอเพ็ญนะครับ ก็มาได้นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ เริ่มตั้งแต่นะครับ6 นาฬิกาไปถึงเที่ยงนะครับหรือ 12 นาฬิกานะครับที่บขส.อำเภอเพ็ญนะครับนี่ครับ ก็ผู้คนก็เยอะนะเป็น นัดพระเครื่องภูธรบ้านๆนะครับนี่ครับก็ราวๆน่าจะอยู่ที่40 โต๊ะแล้วแหละนะครับ นี่ นะครับ น้องชายจากบางใหญ่นะนี่ครับมาด้วยนะมากับแฟน นี่ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆ บขส.อำเภอเพ็ญ อันนี้แผงนี้มาแบบเงียบๆนะครับในพี่น้องนะ สามารถเหมายกได้เหมายกได้แผงเงียบๆนะครับนะ คนก็เหมาได้โอ้โหคนยังโสดบ่ตอนนี้ ยังโสดนะครับมาพบมาเจอกันนะครับพี่น้องบขส.อำเภอเพ็ญ